ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเนาะ เอา มื้อนี้มาขุดสาให้ผู้บ่าวเด้อนี่เด้อ เอา บริเวณนี้ครับ จะขุดเป็นออกสไตล์เหมือนโคกหนองนา แต่เป็นสระประมาณสี่เหลี่ยมนะครับ ขุดบริเวณนี้ ขุดเสร็จปุ๊บ บริเวณนี้ก็จะเป็นตรงข้าม ก็จะถมดินนะครับ ไปปลูกบ้านหรือปลูกที่อยู่อาศัยในอนาคตข้างหน้านะครับ พอถมปุ๊บก็ทำได้เลยนี่ บริเวณนี้ก็ติดถนนลาดยางเส้นนี้ไปบ้านไทยเนาะ บ้านเฮาเอิ้นบ้านไทยไปหาบ้านเตา บริเวณนี้ครับ บ้านหัวบึงหัวสระไปหาบ้านเตานี่ บริเวณนี้ เอาถมขึ้นแล้วนี่งาม เพราะว่ามันติดทางบริเวณนี้ครับ เอา บ้านนี้ผู้บ่าวเราก็สิไหว้เจ้าที่เจ้าทางเด้อ ท่านผู้ชม เดี๋ยวขุดแล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึง ตอนนี้หน้างานออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็จะสวยงาม เดี๋ยวจะถ่ายส่งรายละเอียดให้ดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ หจก.นามศรีรุ่งเรืองครับ เบอร์โทร 0834035577 ครับ เอา เดี๋ยวผู้บ่าวแล้วจังสิเบิ่งเนาะอีกเทื่อนึง <laughs> เอา ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ หนุ่มป๊อปปี้เนาะ วันนี้มาขุดให้เพื่อนนะเนี่ย เพื่อนเคยเรียนนำกันเนี่ย หนุ่มป๊อปปี้มันว่ามีเพื่อนเป็นว่าที่ร้อยตรีคนนี้ โอ้ย ปานหมอลำว่าที่ร้อยตรี คนลำเนี่ย หมอลำระเบียบที่คนน่ะ ไอ้หนุ่มเบอร์ 2 ครับ ป๊อปปี้ เดี๋ยวถ้าทำงานดี เดี๋ยวออกคันใหม่ให้ครับ จวดจาดจวดจาด เอา อันนี้ทำก่อไว้เรียบร้อยครับนี่ 25 คูณ 20 นะครับนี่ เอา ฝีมือซุปเปอร์โก้จะเป็นยังไง ท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับเด้อ เอาเนี่ย กำลังจวดจาดจวดจาด ลงโตบ่ เป็นไงฝีมือ งามบ่ เอา สไตล์โคกหนองนานี่ สไตล์โคกหนองนา เอา โอ้ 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 สไตล์นี้ครับ วัดไว้เรียบร้อยแล้ว แดดก็ฮ้อน ยาวไป ไปซื้อนี่ บนนี่เพียงเอา นี่ปักไว้ครับนี่ ขนาดปักให้น้องนุ่งนะครับ ไว้ประมาณ 4 เมตร พอเหลือมันก็จะเหลือประมาณ 3 เมตรนะครับ เพราะว่ามันต้องมีเบิมมีตะพักเนาะ มีชาน เอิ้นตะพักหรือเบิมนั่นละ เอา ท่านผู้ชมเฮาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ ช่องน้อยๆ หจก.นามศรีรุ่งเรือง ช่องน้องใหม่เนาะครับเนาะ มีหยังก็ฝากติดตามให้แน่ สวัสดีครับ ร่ำๆ รวยๆ FC ของเฮา สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาสั่งลูกน้องจักหน่อยก่อน